ครับนี่เป็น สถานที่เก็บสรีระของ พระมหากัสสปะ ผู้เลิศในการ ถือธุดงควัตร ที่เป็น ฉันมือเดียวเป็นวัดหรือผ้าบังสุกุลเป็นวัดอยู่โคนไม้เป็นวัด เป็นพระเถระที่น่ากราบน่าไหว้ เราเป็น ผู้ปฏิบัติตามเป็นพระหรือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่ ได้ เกิดมารุ่นหลัง ก็ควรที่จะมากราบมาไหว้ ที่เก็บ สรีระของท่าน ก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่แต่ว่าการที่จะ ขึ้นมา ที่ เก็บ สรีระของท่านนี้ก็ จะขึ้นมายากลำบากครับก็บันไดก็ พันห้าร้อยกว่าขั้น ต้องใช้ความเพียรฉะนั้นก็ เมื่อเราได้มาสัมผัสมาปฏิบัติ ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็น สถานที่ควรกราบควรไหว้บูชาสักการะ ก็ในพระไตรปิฎกก็ได้ระบุไว้ว่ามีภูเขาสามลูก วิ่งมาชนกันเพื่อจะเก็บสรีระของ พระมหากัสสปะนี้ นั่นก็ถือว่า เป็น สิ่งที่อัศจรรย์แล้วก็ภูเขาก็เป็นช่อง ให้เราได้ สัมผัส ความเป็นอัศจรรย์ แล้วก็ ประชาชนทั้งหลายเขาก็มาบูชาสักการะ นั้นเรา มีบุญก็ควรที่จะ มาสัมผัสบูชาสักการะ ให้เข้าใจและนำไปปฏิบัติ ตามธุดงค์ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ เรียกว่า เป็นผู้มีกิเลสเบาบาง ถึงระดับที่ละในส่วนที่มัน มากมายในส่วนที่มันจะ เหลือใช้ พระ มหากัสสปะนั้นท่าน เรียกว่า มีผ้าสามผืนคือสังฆาติจีวรแล้วก็ มีสบงก็ไม่ต้องมี ผ้ามากมาย อันนั้นก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่จะสละสิ่งที่มันจะมาก ให้เราได้ เข้าใจ แล้วก็ ฉันมื้อเดียวเป็นวัด ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ไม่มีภาระในส่วนต่างๆ ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรอันนั้นก็ ในสมัยก่อนก็จะ ต้องไป หาผ้าตามสถานที่ต่างๆเพื่อจะมา มาเย็บมาปู เพื่อจะหรือว่ามาต่อกันให้เป็นจีวร ก็จะยากในการที่จะทำดังนั้นก็ถือว่าท่านก็มีความเพียร ที่จะ นำมา ในเราฉะนั้นก็ถือว่า มีความสำคัญฉะนั้นก็เราได้มาบูชาสักการะบุญอันยิ่งใหญ่